สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาอ่อมกบจ้า ฝนตกพ่อเพิ่นไปไต่กบมาได้สองโตค่ะเมื่อคืน ขั้นตอนแรกก็จี่กบซะก่อนค่ะ จี่ใส่เตาถ่านนี่ล่ะจ้า จี่จนแหมแล้วเราก็เอามาสับค่ะ สับเป็นตอนน้อยน้อย สองโตก็ได้หลายเติบอยู่จ้า ค่ะ จากนั้นก็มาตำเครื่องแกงค่ะ ก็บ่มีหยังหลาย พริก หอมแดง กระเทียมค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนำจักหน่อยค่ะ นี่ล่ะจ้า ส่วนผักหอมก็สิเป็นผักอีเลิศหรือใบชะพลูค่ะ เอามาตำใส่กับข้าวเบือค่ะ ตำใส่ข้าวเบือจนแหลก เทน้ำลงไปนี่สิได้น้ำเขียวเขียวคือใบย่านางเลยค่ะ นี่ล่ะจ้า ส่วนประกอบเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยค่ะ กบ น้ำแกงค่ะ พริก แล้วก็ผักหอมต่างต่างค่ะ จากนั้นเราก็เอากบลงหม้อเลยค่ะ เอาไปคั่วใส่กับพริกที่ตำไว้นะคะ แล้วก็ใส่ อ่า ตะไคร้ ใบบักกูด จะมีลูกมะระค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข่าอ่อนค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า เกลือ ชูรสคือเก่าล่ะจ้า แล้วก็น้ำปลา ก็สิคั่วให้มันสุกซะก่อนค่ะ บ่ต้องใส่น้ำเปล่าก็ได้ค่ะ คั่วคนไปเรื่อยเรื่อยค่ะ พอสุกแล้วเราก็เทน้ำแกงลงไปค่ะ น้ำแกงนี่ก็คือใส่ข้าวเบือกับผักอีเลิศที่เราตำนั่นล่ะจ้า มันก็สิได้น้ำเขียวเขียวค่ะ พอหม้อฟดเรียบร้อยเราค่อยใส่ผักหอมลงไปจ้า ก็สิมีผักอีเลิศค่ะ ที่หั่นไว้ แล้วก็ต้นหอม อันนี้ลูกโดดใส่นำจ้า แล้วก็สิมีใบมะระค่ะ ใบมะระ ผักอีตู่ค่ะ ทั้งหอมทั้งแบบขมอำลำจักหน่อยค่ะ บ่ขมแรงค่ะ จริงจริงถ้ามีไอ้บักแข้งหรือว่าบวบหวานนี่เราใส่นำก็ได้เด้อจ้า สิแซ่บแรงค่ะพี่น้อง แล้วจ้าเรียบร้อยค่ะ อ่อมกบของเรา หน้าฝนก็สิได้กินดู๋อยู่จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ